สวัสดีครับทุกคน ผมขอตามใจแฟนๆ Rockman 1 คลิปนะครับ ซึ่งคราวก่อนเนี่ยผมเคยรีวิวนี่ตัวโมเดล figure Rockman นะครับของค่าย threezero นะครับ mdlx Mega Man หรือ Rockman นั่นเอง ซึ่งตัวค่ายนี้นะครับถึงแม้จะเป็นค่ายน้องใหม่ แต่ก็เริ่มมีการย้อมแมวก็คือเอาตัว Rockman มาย้อมเป็นสีอื่นๆ แล้วก็เอามาขายนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เนี่ยน่าจะมีเพิ่มอีก 2 สีนะครับ สีที่ผมชอบมากก็คือตัวที่เป็นรุ่นของ Metal Blade ซึ่งตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ว่าเขาก็มีแผนที่จะทำเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวอีกหนึ่งสีนะครับที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือ นี่ครับตัวที่เป็นRockman Mega Man MDLX รุ่นของ Fire Storm สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ตัว Rockman เองเนี่ยไปปราบบอสนะครับ ซึ่งชื่อว่า Fireman จากภาค Rockman 1 แล้วก็ได้อาวุธของตัว Fireman มานะครับ เป็นชื่ออาวุธว่า Fire Storm นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าสีของ Fire Storm ที่ Rockman ได้มาจะเป็นสีอะไร เอาละเรามาสำรวจตัวกล่องกันก่อน ตัวกล่องเนี่ยเขาจะมีกล่องสีน้ำตาลแบบนี้มาให้นะครับ มีโลโก้ของตัว threezero Rockman Mega Man นะครับ mdlx Mega Man หรือ Rockman รุ่นของ Fire Storm นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตัวกล่อง ด้านข้างก็จะเขียนเหมือนกันนะครับ นี่รอบด้านก็จะเป็นประมาณนี้นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านหลัง เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องข้างในแล้วมาลุ้นกันว่าตัว Rockman เนี่ยสีของ Fire Storm จะเป็นสีอะไร เอาละครับ ออกมาเป็นสีนี่เป็นสีแดงสวยงามประมาณนี้นะครับ นี่ตัวรุ่นของ Fire Storm นะครับ ตัว Rockman เนี่ยจะมีโทนออกเป็นสีแดงกับสีเหลืองสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวกล่อง แล้วมาดูสำรวจตัวกล่องกันดีกว่า นี่กล่องก็จะมีเขียนนะครับโลโก้ของตัว Capcom Rockman นะครับ mdlx Mega Man Rockman รุ่นของ Fire Storm นี่จากค่ายของ threezero นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของอาวุธ Fire Storm นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว HP นะครับ ตัวเลือดของ Rockman แต่ว่าอันนี้จะเป็นสีของตอนที่เป็นตัวแท่งพลังงานของตัว Fire Storm นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว Rockman ตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่า Fire Storm ซึ่งจะเป็นโลโก้สีทองทองด้วยนี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่อง นี่ด้านข้างก็จะเป็น action สวยๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังมีเขียนตัว Rockman นะครับ แล้วก็ชื่อชุดของ mdlx Mega Man Rockman Fire Storm Version นะครับ แล้วก็จะบอกว่าในกล่องนี้มี part เสริมอะไรให้มาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโฮโลแกรมของตัว threezero ด้วย นี่ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ สวยงามประมาณนี้ นี่ด้านบนนะครับ ก็จะมีโลโก้ threezero mdlx นะครับ Mega Man Rockman Fire Storm อันนี้จะเป็นโลโก้ของตัว Rockman นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นด้านล่างของกล่องนี่เอาล่ะ ถ้าเราลองเทียบกับตัวเวอร์ชันแรกนี่ อันนี้จะเป็นตัว Rockman ปกตินะครับ ก็ ดูย้อมแมวแหละ เพราะว่าเปลี่ยนแค่สีเท่านั้นเองนี่ สีก็จะมีตัว เป็นสีแดงสีเหลืองแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวกล่องนิดหน่อย เช่นตัวนี้จะไม่มีตัวแท่งบาร์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น Fire Storm ก็จะมีแท่งบาร์แบบนี้ แล้วก็จะมีแท่งข้างล่างตรงนี้ด้วย นี่ก็สวยงามมาก ส่วนอุปกรณ์เสริมของแต่ละกล่องก็จะไม่เหมือนกัน เพราะอย่างกล่องนี้ก็จะมีพวกที่เป็นถัง E กับตัว Rockbuster ขนาดใหญ่ อันนี้ก็จะต้องชูโรงตัวที่เป็นอาวุธของ Fire Storm นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องแล้วก็ดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าตัว figure จะเป็นยังไงบ้าง เอาละครับ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมานี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาตัว figure ออกมาก่อน นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว figure Rockman นะครับ สวยงามมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็จะมีตัวคู่มือแบบนี้มาให้ครับ เดี๋ยวเรามาลองสำรวจตัวคู่มือนี้ก่อนดีกว่า ตัวคู่มือจะประกอบไปด้วยแผ่นพับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวคู่มือที่บอกวิธีการใช้ตัว figure นะครับ นี่ก็จะน่าจะบอกว่าดัดท่าทางได้ประมาณไหน แล้วก็มีแม่เหล็ก include เข้ามาด้วยนะครับ เปิดออกมาด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะบอกว่าในตัวกล่องนี้มี part เสริมกี่ชิ้นนะครับ แล้วก็แต่ละชิ้นวิธีการเปลี่ยนอย่างตรงนี้ก็จะมีการสอนว่าเราจะเปลี่ยนหน้าของตัว Rockman ยังไงบ้าง เปลี่ยนมืออุปกรณ์ต่างๆยังไง แล้วก็วิธีการเอาตัว Fire Storm ที่เป็นตัว part effect ของชุดนี้นะครับ เสียบเข้าไปยังไง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนกระดาษอีกแผ่นจะเป็นตัว warranty นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น detail ของตัว warranty ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะ ตัวพลาสติกตัวนี้ออกแล้วมาดูตัว figure กัน อันนี้ก็จะเป็นตัว figure ของตัว Rockman นะครับหรือ Mega Man ซึ่งอันนี้จะเป็นร่างของ Fire Storm นะครับ ก็เปลี่ยนจากตัว Rockbuster สีฟ้านะครับ ไปใช้อาวุธของ Fireman นะครับ นี่ก็จะเป็นสีแดงๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ ตัววัสดุมันดูมีความเป็นเหล็กบวกกับพลาสติกนิดหน่อยนะ เพราะว่าขาเนี่ยมีความรู้สึกได้ว่าเหมือนจะเป็นเหล็ก เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมือนกับรุ่นก่อน นี่ก็จะเน้นขาใหญ่หน่อยนะครับนี่ ตัว figure เองก็สามารถที่จะปรับมุมได้เหมือนกับรุ่นแรกนะครับ เช่นหัวก็สามารถปรับแบบนี้ เห็นไหมขึ้นลง หันซ้ายหันขวาได้นะครับ แล้วก็ตัวแขนถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ก็จะมีข้อต่ออยู่หลายจุดทีเดียว เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะปรับท่าปรับทางได้นะครับ ตามที่เราอยากให้ figure ตัวนี้ปรับนี่ มือข้างนี้จะเป็นกำหมัด ข้างนี้ก็จะเป็นกำหมัดเหมือนกัน นี่ก็ปรับได้นะครับ อยากให้แบบ หมุนเข้าหมุนออก ปรับซ้ายปรับขวาเนี่ยครับ มันจะมีพวกข้อต่อก็ค่อยๆปรับดูนะครับ การปรับก็ระวังนิดนึง แล้วก็บริเวณลำตัวก็น่าจะปรับนี่เห็นไหมมันก็จะมีความเอ็นเอียง ก็สามารถที่จะปรับท่าแบบนี้ได้เหมือนกัน บริเวณขานี่ก็จะเป็นแบบ หมุนขาได้เห็นไหมทุกคน มันจะหมุนแบบนี้ได้แล้วก็หักแบบนี้ได้นะครับ นี่หักตัวเข่าขึ้นมาแบบนี้ได้เลย แล้วก็บริเวณขาตรงนี้เองเนี่ยก็หมุนได้เนี่ย มันก็จะหมุนแบบอยากจะปรับท่าแบบนี้แบบไหนก็ได้นะครับ นี่ก็ เหมือนกับเวอร์ชันแรกนะครับนี่สวยงามมากๆ เพียงแค่เปลี่ยนสีตัว Rockman เท่านั้นเองนะครับ เอาละเรามาดูรอบๆ figure กัน อันนี้จะเป็นด้านหน้าของตัว Rockman นี่จะเป็นด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลัง นี่จะเป็นด้านข้าง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ นี่ก็ทำออกมาสวยงามเหมือนเดิมเลยนี่เอาละครับ เรามาดูการเปลี่ยน part ของตัวหน้ากันดีกว่านี่ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน part เสริมเป็นตัวหน้าแบบขึงขังแบบนี้แทนนะครับ เราจะต้องดึงตัวที่เป็นหมวกตรงนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ มันก็จะดึงออกมาประมาณนี้ นี่ พอดึงเสร็จเราก็จะสามารถดึงหน้าตัวนี้ออกมาได้นะครับ พอดึงหน้าเสร็จก็เอาหน้าตัวใหม่เสียบเข้าไป มันจะมีรูตรงนี้ 3 จุด มันก็ แปะพอดีนะครับกับ 3 จุดตรงนี้ เมื่อเราแปะเสร็จก็เอาตัวหมวกเนี่ยเสียบกลับเข้าไปที่เดิม นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ถอดง่ายไม่ยากเลยนะครับ แต่ถ้าถอดไปถอดมาเรื่อยๆ ก็คิดว่ามันอาจจะมีความหลวม นี่พอเปลี่ยนหน้าก็จะขึงขังประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าแบบนี้ไม่พอเราอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธเพิ่มด้วยสำหรับจุดเด่นของตัว Fire Storm ก็จะต้องเป็นอาวุธนี่ครับ ซึ่ง Fire Storm เนี่ยมันจะยิงเป็นไฟแบบนี้ลูกไฟแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วในตัวเกมเนี่ยนอกจากจะยิงตัวลูกไฟออกมา มันจะมีแบบประกายไฟอยู่รอบๆตัวอีกนิดหน่อยเป็นบาเรียเล็กๆนะครับ ก็ ใช้ประโยชน์ในการปราบศัตรูได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนตัวนี้เนี่ย เราจะต้องดึงไอตัว blaster ตรงนี้ที่มัน บนนี้มันจะมีตัวรู blaster อยู่จะต้องรีมูฟตัวนี้ออกแล้วค่อยเอาตัวนี้ครับเสียบเข้าไปแทน วิธีการก็คือเหมือนจะคล้ายๆหมุนตัวนี้ออกมานะครับนี่ แล้วก็เอาตรงนี้เสียบเข้าไปแทน นี่ก็จะได้เป็น ลูก blaster ประมาณนี้นะครับนี่กำลังยิงตัวที่เป็น Fire Storm อยู่ เสร็จแล้วเราค่อยเอาตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนไปที่แขนของตัว Rockman วิธีเปลี่ยนเราอาจจะต้องดึงทั้งท่อนแขนตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับพอเราดึงปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ เราก็เปลี่ยนมือเป็นตัวข้างที่เป็น Rock Buster นะครับ ก็เสียบกลับเข้าไป ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ นี่กำลังยิงตัวที่เป็น Fire Storm อยู่ก็ดูเท่ไปเลยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องเปลี่ยนมือข้างหนึ่งให้เหมือนกับเอามือจับตัวที่เป็นตัว Rock Buster ตรงนี้นะครับ มันจะได้ดูเท่หน่อย สำหรับการเปลี่ยนมือผมจะเปลี่ยนแค่ part ชิ้นนี้นะครับ เราดึงแค่บริเวณที่เป็น กำหมัดตรงนี้ข้อมือตรงนี้ดึงออกแค่นั้นเอง นี่นะครับพอดึงออกแล้วจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวข้อต่อมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนวงกลมๆเป็นตัวจุ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนไอ้ตัวจุ๊บตรงนี้ไปเป็นมือที่เราต้องการได้ เมื่อจุ๊บเสร็จแล้วมันจะประมาณนี้นะครับ ผมขอเปลี่ยนชิ้นนิดนึง อันนี้มันดูไม่เหมาะ มันน่าจะต้องใช้อันนี้นี่ แล้วก็แบบคล้ายๆเหมือนเราเอามือไปประคองตัวล็อกบัสเตอร์แบบนี้ นี่จะได้ดูแบบเท่ๆประมาณนี้นะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองจัดฉากตัว Rockman แล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันดีกว่านะครับ ว่าพอเอาตัวนี้มาทำเป็น action แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เอาละครับผมก็รีวิวตัว Rockman นะครับจากค่าย threezero mdlx Mega Man rockman Fire Storm เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจุดขยับก็ยังมีเยอะเหมือนรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ตัว part เสริมที่เป็นตัว Fire Storm นี่ก็ค่อนข้างจะเท่มากๆเลยทีเดียว เอาละครับ ผมคงต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ